นับเป็นการเปิดตัวโรงงานเหล็กกล้าที่สะอาดที่สุดเท่าที่เคยมีมาอย่างเป็นทางการ โรงงานแห่งนี้ผลิตเหล็กกล้าโดยไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าสู่อนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เยอรมนีได้เปลี่ยนถ่านหินเป็น Hydrogen ในการผลิตเหล็กกล้าสีเขียว จุดเริ่มต้นของกระบวนการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ไม่ใช่การแทนที่ทั้งหมดในทันที แต่หมายถึงการเริ่มก่อสร้างโรงงานเหล็กกล้าสีเขียวแห่งใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี Hydrogen ถือเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมเหล็กของโลกอย่างแท้จริง สื่อชั้นนำด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมอย่างสำนักข่าวระดับโลกเช่นรอยเตอร์และหน่วยงานรัฐบาลอย่างกระทรวงเศรษฐกิจและการดำเนินการด้านสภาพอากาศของเยอรมนีได้รายงานข่าวการอนุมัติเงินทุนสนับสนุนหลายพันล้านยูโรสำหรับโครงการนี้ เทคโนโลยีใหม่นี้จะเข้ามาแทนที่กระบวนการผลิตเหล็กแบบดั้งเดิมที่ใช้เตาหลอมแบบพ่นลมร้อน ซึ่งพ่นถ่านโค้กที่ผลิตจากถ่านหินเพื่อ reduce ออกซิเจนออกจากสินแร่เหล็กและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาล เป็นการใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า ดี อาร์ ไอ และ อี เอ เอฟ ประกอบด้วย สอง ขั้นตอนหลักคือ Direct Reduction หรือ ดี อาร์ สินแร่เหล็กจะถูกนำเข้าเตาปฏิกรณ์ที่เรียกว่า ดี อาร์ Plant ก๊าซ Hydrogen จะถูกใช้เป็นสาร Reduce แทนถ่านโค้ก Hydrogen จะเข้าไปดึงออกซิเจนออกจากสินแร่เหล็ก และผลลัพธ์ที่ได้คือเหล็กพรุนหรือ ดี อาร์ ไอ ที่มีความบริสุทธิ์สูง และมีเพียงไอน้ำเป็นผลพลอยได้ ไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในขั้นตอนนี้เลย จากนั้นเป็นขั้นตอนการหลอมด้วยเตาอาร์คไฟฟ้า อี เอ เอฟ เหล็กพรุนที่ได้จากขั้นตอนแรกจะถูกนำไปหลอมในเตา อี เอ เอฟ โดยใช้พลังงานไฟฟ้าสูงในการสร้างความร้อนเพื่อให้เหล็กกลายเป็นของเหลว และพร้อมสำหรับการแปรรูปต่อไป ซึ่งหากใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ก็จะทำให้กระบวนการทั้งหมดแทบจะเป็นศูนย์คาร์บอน แม้จะเป็นเทคโนโลยีสะอาด แต่ก็มาพร้อมความท้าทายในเชิงพาณิชย์ โครงการนี้เพียงโครงการเดียว มีมูลค่าการลงทุนหลายพันล้านยูโร ซึ่งต้องอาศัยเงินทุนสนับสนุนจากภาครัฐเป็นอย่างมาก เพื่อให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้จริง ในส่วนของราคาเหล็กสีเขียวที่ผลิตด้วย Hydrogen จะมีราคาสูงกว่าเหล็กที่ผลิตแบบดั้งเดิมอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากต้นทุนในการก่อสร้างโรงงานใหม่ และราคาของ Hydrogen สีเขียวที่ยังสูงอยู่ แต่ก็มีแรงผลักดันจากตลาดความต้องการเหล็กสีเขียวกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะจากอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ต้องการลด carbon footprint ใน supply chain ของตนเอง ทำให้เกิดตลาดพรีเมียมสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ ความสำเร็จในระยะยาว ขึ้นอยู่กับความสามารถในการผลิตและจัดหา Hydrogen สีเขียวที่ผลิตจากพลังงานหมุนเวียนในปริมาณมหาศาล และในราคาที่แข่งขันได้ ซึ่งเยอรมนีกำลังเร่งสร้างโครงข่ายท่อส่ง Hydrogen ทั่วประเทศ โครงการนี้กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยมีกำหนดการจะเริ่มเดินเครื่องได้ประมาณปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด และจะเริ่มใช้ Hydrogen ในการผลิตจริงภายในปี สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเก้า โรงงานนี้เพียงแห่งเดียว คาดว่าจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สามจุดห้า ล้านตันต่อปี การปฏิวัติกระบวนการผลิตเหล็กกล้าสีเขียวนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างอุตสาหกรรมการผลิตสีเขียวอื่นๆ ต่อไปในอนาคตอันใกล้ เพื่อให้โลกสะอาดและอากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้น มาร่วมกันแชร์ไอเดียเพื่อการผลิตสีเขียวด้วยกันที่เพื่อนพลังงาน สวัสดีครับ